งาน อบรม คอร์สพิเศษฟรี สินเชื่อกู้บ้านกับสถาบันการเงินอย่างมืออาชีพ ในนายหน้าติดปีกรุ่น 9 ฟรี แทนคำขอบคุณเพื่อนร่วมสายอาชีพอสังหามากกว่า 20 ปี ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง ท่ามกลางความสนใจจากเพื่อนๆสายอสังหาที่มาร่วมงานกันอย่างอบอุ่น โดยการสัมมนาในครั้งนี้การันตีความสำเร็จกับ CEO หญิงคนเก่ง คุณเพื่อนเฉลิมรัก สุรัสวดี กับรางวัลล่าสุดที่มีดีกรีเป็นผู้บริหารหญิงดีเด่นแห่งปี รางวัลพระพิฆเนศที่ปีนี้มาเปิดงานภายใต้แนวคิด ทุกการซื้อบ้านในฝันเป็นเรื่องง่าย ความยุ่งยากอยู่ที่ตัวเรา ง่ายที่ลูกค้า ตามพันธกิจหลักคนไทยทุกคนมีบ้านเป็นของตัวเองได้ ท่านใดที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ไทยโฮมแคตตาล็อกค่ะ
สวัสดีนะคะพี่ๆนักข่าวนะคะ กิจกรรมวันนี้ของทางบริษัทไทยโฮมแคตตาล็อกนะคะ ก็เป็นกิจกรรมนะคะที่เปิดอบรมหลักสูตรนะคะเอเจนต์ติดปีกหรือว่านายหน้าติดปีกนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางบริษัทจัดขึ้นนะคะ เพื่อตอบแทนและก็แทนคำขอบคุณนะคะ ให้กับเพื่อนๆในสายงานอาชีพเดียวกัน ก็คือการฝึกนะคะให้ยื่นกู้กับทางธนาคารนะคะ อสังหาเนี่ยก็คือกู้บ้านแบบมืออาชีพนั่นเองค่ะ ก็คือกิจกรรมตรงนี้เราเปิดรับ100คนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนกันประมาณ 130 คน ซึ่งฟรีค่ะ เราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนั้นเราโปรโมทงานนี้นะคะใน งานรางวัลแห่งความสำเร็จนะคะ ก็ได้รับการตอบรับดีมากค่ะ ลง ad ไปยิงไปนะคะ 3 ชั่วโมงเองค่ะ เต็มนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมากๆเลยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นรุ่นที่ 9 แล้วก็มีการต่อยอดกันมาเรื่อยๆนะคะ จากที่เราเนี่ยทำแค่การสอนให้ยื่นแบงก์เป็น ยื่นธนาคารเป็นนะคะ ก็ต่อยอดมาจนตอนนี้จับกลุ่มก้อนเกิดเป็นเครือข่ายทางธุรกิจค่ะ แล้วก็ยังพูดเลยแล้วกันเนาะทีแรกว่าจะอุบไม่อุบแล้วกัน วันนี้เนี่ยยังมีในส่วนของโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะคะ ก็คือเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะ สร้างวินัยทางการเงิน สานฝันให้คนอยากมีบ้านนะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ดีๆที่เราทำเนี่ยเพื่อคืนกำไรให้สังคมจริงๆนะคะ ถ้าคนที่ติดตามเพื่อนมาจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าเพื่อนหรือบริษัทไทยโฮมเนี่ยมีรายได้จากการ take บ้านมา renovate ขายนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยรายได้เราโอเคมากๆแล้วนะคะ แต่เรามาเปิดโปรเจกต์ใหม่เนี่ยค่ะ เพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้า เพื่อให้คนไทยทุกคนนะคะมีบ้านได้ หลายท่านเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าการที่ติดเครดิต Blacklist Bureau เนี่ยค่ะพูดง่ายๆว่ามีประวัติไม่ดีกับทางธนาคารเนี่ยไม่สามารถจะกู้ซื้อบ้านได้ไทยโฮมก็เอาตรงนั้นแหละค่ะมาจัดเป็นโปรเจกต์นี้ทำให้ทุกคนที่อยากมีบ้านมีฝันที่จะมีบ้านเนี่ยมีสิทธิ์มีบ้านเป็นของตัวเองโดยที่ทางบริษัทเนี่ยค่ะรับปิดหนี้ให้ลูกค้านะคะแต่ท่านไหนเราจะรับปิดที่เท่าไหร่จ่ายให้อย่างไรได้บ้านเมื่อไหร่อันนี้ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่เป็นโปรเจกต์ที่เราไม่ได้เอากำไรมากค่ะนิดเดียวเราคืนให้อย่างน้อยก็มีจ่ายให้ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเราคืนให้ค่ะเพื่อแบบว่า เพื่อตอกย้ำนะว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสินเชื่อบ้านจริงๆติดแบ็คลิสต์บูโรแล้วก็ทำให้คุณมีบ้านได้ค่ะใช่ค่ะก็คือทำมาหลายแล้วน่าจะเฉพาะที่เป็นหนี้เสียนะแล้วก็ปิดให้มีบ้านได้น่าจะเป็นร้อยๆหลังแล้วนะคะคือจริงๆเราทำมานานแล้วอ๋อกระซิบว่ามากกว่าร้อยดูตัวเลขมาเนาะค่ะก็คือคนที่เป็นแบ็คลิสต์เลยนะคะ เอาอย่างนี้เราพูดให้เห็นภาพนิดนึงแล้วกันโดยปกติเลยอ่ะทุกคนจะเข้าใจคนส่วนใหญ่แล้วกันนะคะจะเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้เป็นหนี้เสียคุณไม่มีสิทธิ์มีบ้านนะคะแต่ไทยโฮมทำได้คือเราเป็นคนลงทุนน่ะปิดหนี้ให้คุณก่อนนะคะจากนั้นก็รอ 6-12 เดือนนะคะก็จะสามารถกู้บ้านได้แต่ว่าจะเป็นแบงค์ไหนยังไงอันนี้ต้องอุบไว้เนาะแล้วก็ ที่เราพัฒนาเลยนะจากร้อยๆหลังที่เราทำมาแล้วอะค่ะโปรเจกต์ใหม่ของวันนี้ค่ะเราไม่ได้สานฝันธรรมดาเราต้องการลบคำสบประมาทด้วยว่าคนเป็นแบ็คลิสต์เนี่ยเป็นหนี้อะบ้านมือสองก็ซื้อยากแล้วนะแต่วันนี้มีผู้ประกอบการใจบุญหรือว่ามีผู้ประกอบการที่มองเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับไทยโฮมเนี่ยรับมาสร้างบ้านให้ กับคนที่ปิดหนี้และมีระยะเวลารอคอยทุกคนที่ปิดหนี้กับทางไทยโฮมนะคะตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะก็คือจะได้บ้านใหม่ไปด้วยค่ะในทำเลที่ลูกค้าเป็นคนกำหนดเองทำเลที่ลูกค้ายังเดินทางสะดวกอยู่นะคะอันนี้ก็คือเป็นบ้านใหม่ค่ะอันนี้เป็นโปรเจกต์ตัวนี้นะคะที่เราภูมิใจมากๆสามารถนะคะติดต่อมาได้ที่เพจไทยโฮมเลยนะคะก็คือจะเขียนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้เนาะมันจะขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะตอนนี้พอ หลังจากงานที่พี่ๆสื่อช่วยกันตั้งแต่งานที่แล้วอ่ะคนก็เข้าไปดูในเพจเราเยอะขึ้นอยู่แล้วติดตามไปที่เพจไทยโฮมได้เลยค่ะฝากเบอร์เลยดีไหมคะ ถ้าเกิดจะโทรตรงมานะคะก็โทรมาที่นะคะ 086-566-5771 อันนี้เป็นเบอร์ตรงเพื่อนถ้ารู้สึกมันรับยากจริงๆเลยเพราะว่าจริงๆก็รับยากมากๆเพราะว่างานเยอะนะคะก็จะโทรไปที่เบอร์ 02 เบอร์อะไรนะคะ 991 7742 เบอร์นี้ดีกว่า 991 7742 นะคะ เป็นอัตโนมัติ 10 คู่สาย จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาอยู่แล้วสำหรับท่านที่บางทีอ่ะ inbox เข้าไปแล้วไม่ได้ความสบายใจเนาะแม่มันมีขอดูบูโร มีขอสลิปเงินเดือน มีขอเอกสารทางการเงินนะคะ ก็อาจจะไม่สบายใจ ก็โทรไปเช็คกันก่อนนะคะ ที่เบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะได้เช็คกันก่อนว่าคุณมีสิทธิ์ไหม แล้วเรามีตัวตนจริงไหม บริษัทตั้งอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจที่จะให้เราเข้าไปช่วยดูแลค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่สนใจใน product ของทางบริษัทด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ถ้าใครโทรไปนะคะ ที่อัตโนมัติ 10 คู่สายนะคะ ท่านนี้นะคะก็คือพี่เจี๊ยบนะคะ หรือว่าแองเจิลเจี๊ยบนะคะ จะเป็นคนดูแลทุกท่านเองนะคะ ที่โทรเข้ามาที่เบอร์ 029917742 นะคะ ส่วนสำหรับชาวภาคตะวันออกค่ะ นี่เลยค่ะ น้องนุกซี่นะคะ อันนี้เป็นแองเจิลนุกซี่ค่ะ บันดาลบ้านให้ท่านได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ติดแบ็คลิสต์บูโรน้องเป็นหัวหน้านะคะ หรือผู้จัดการศูนย์ภาคตะวันออกของทาง THC ค่ะ เราเปิดแล้วนะคะ ต้อนรับคนชลบุรีทั้งหมดเลยค่ะ